เรามาดูพ่อแม่พันธุ์ปลาไหลนะครับ ตัวนี้ ใหญ่มากเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เราได้คัดสรรมา สวัสดีครับผม วันนี้พ่อพบกับซ่องอรนิวพาเพื่อนเด้อครับเด้อ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิง วิธีการเตรียมบ่อปลาไหลครับผม เสร็จแล้วเขาก็เอาเฟืองมาลงเนาะ เฟืองมาลงปรับสภาพบ่อครับ มองรุดมองส้น มองให้ปลาไหลลบอยู่ครับ เสร็จแล้วก็ขุดขี้ดินลงถมด้วยครับ ถมไว้ เรียบร้อยครับผม เฮาขุดดินมากบเฟืองไว้นะครับ เสร็จแล้วเฮาก็มักน้ำเลยครับผม ปรับสภาพน้ำสภาพบ่อ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ส่วนบ่อของเฮาก็สิมีเลิกทางหนึ่งด้วยครับพี่น้อง เป็นเหมือนมันลาดเทเนาะทางนี้ จะสูง ทางนั้นจะลึกครับ ก็จะหมักน้ำไว้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์แล้วครับ เสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ แช่ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ ให้น้ำอยู่คงที่ ให้สภาพน้ำใสครับไม่เหม็นเน่า มันจะเน่าฟางที่เราเอาลงนะครับ สำหรับบ่อนี้เราก็จะทำ เพื่อเอาไว้ผสมพันธุ์นะครับ เพื่อขยายพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ปลาไหล เดี๋ยวเราไปดูพ่อแม่พันธุ์ปลาไหลกันนะครับสำหรับปลาไหลนี้ครับจะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์เพื่อจะปล่อยลงบ่อเมื่อสักครู่นะครับ ตัวใหญ่มาก เรามาดูพ่อแม่พันธุ์ปลาไหลนะครับ ตัวนี้ ใหญ่มากเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เราได้คัดสรรมา หลังจากที่เราปรับสภาพบ่อได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้นำผักตบชวามาใส่ เสร็จแล้วก็จะกระเบื้องวางนะครับ วันนี้จะพา เพื่อนๆมาดูการปล่อยปลาไหลลงบ่อนะครับ ปรับสภาพน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะปล่อย พ่อแม่พันธุ์ของปลาไหลนะครับ อยู่นี่ก็ประมาณสิบโลครับ ตัวใหญ่มากเลย สำหรับประโยชน์ของกระเบื้องก็เอาไว้เพื่อให้หลบนะครับ ให้ปลาไหลเราหลบ ลงบ่อเลยครับผม ไปแล้ว ที่อยู่ของปลาไหลนะครับ ตัวใหญ่มาก บ้านใหม่ของปลาไหล เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับมา สังเกตการนะครับหลังจากที่เราปล่อยปลาไหลไปเมื่อวานนะครับ ว่า น้องปลาไหลเราจะอยู่ยังไงนะครับ นี่ครับ อาหารน้องก็มีเป็นไก่ไก่นะครับเป็นชิ้นนะครับ ไม่มีเวลาทำอาหารให้เลยช่วงนี้ ขายปลาอย่างเดียวนี่ครับน้องปลาไหล ตัวใหญ่มาก ดูนะครับให้รบกวนหน่อยนะครับน้อง นี่ครับน้องปลาไหลครับ ก็อยู่กันอย่างนี้นะครับผม อ่าอยู่อยู่อยู่ สวยมากเลยครับ อ่ะพักผ่อนซะลูก สวยมากสวยมาก ให้น้องเขาพักผ่อนนะครับไม่รบกวนแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอรนิว ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม